ครับสวัสดีครับผมมาผมบอมครับช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวก็มาครับผม ก็ มาอัปเดตครับไออัปเดตใหม่ครับ ว่ามีหยังมาแหน่ครับ ก็พวกคลิปอีวงอีเวนต์กับมาปกติครับ ก็จะมีมาเพิ่มแหน่ก็มี แจกตำนานฟรีครับแจกตำนานฟรี ตำนานกับบูสเตอร์บูสเตอร์สีส้มครับบูสเตอร์สีส้มก็มีกำหนดว่าต้องมีในทีม บูล็อกหรือหยังไง ในสามโตขึ้นไปครับมันถึงจะบูตเต็มที่ สามประมาณสามโตนะครับบูตเต็มที่ แล้วก็ ที่สองก็มี อัพเปลี่ยนแผนได้อัตโนมัติครับเราเปลี่ยนได้เองเลยเราบ่ต้องแบบไปก๊อปปี้กับทีมอื่นแล้วครับบ่ต้องไป ไอ้กับทีมลีกอื่นแล้วครับเราสามารถโยกย้ายได้เองนะครับ อันนี้ผมก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วครับผมก็สิลอง ผมก็ลองจัดเบิ่งนะครับนี่ กับประมาณทีมนี้ครับ ก็ลองอันนี้ลองจัดเบิ่งซื่อๆนะครับบ่ทันได้ลองเล่นลองหยังลองจัดเบิ่งคร่าวๆข้างในหั้นนี่ล่ะ ถ้าเราบ่พอใจเราก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนอีกได้ครับ แต่อันนี้ผมก็สิไปลองมันก่อน แล้วก็มีแจกตำนานฟรี ก็สิสิกดรับเที่ยวเดียวแหละครับเพราะว่า รับทีละอย่างมันมันอันนั้นมันรีไทายดู มันคนเข้าหลายครับช่วงนี้ คนเข้าหลายครับแจกฟรีถ้าแจกฟรีรอบใดแม่นโลด คนเข้าหลายแรง ก็กดรีไทายรีไทายไปเลยครับ โอ้คือสิโดนแน่บาดนี้ ก็จะมาเปิดแพ็คพร้อมแล้วครับมื้อนี้แพ็คไอ้แพ็คการ์ดม่วงแพ็คหยังวะไอ้ลีกเขาเอิ้นลีกหยังวะไอ้การ์ดสีม่วงครับ การ์ดม่วงการ์ดม่วง โอ้ซั่วสิเข้าได้ผมก็รีไทายโดน <laughs> คนคนเข้าหลายครับช่วงแจกฟรีแม่นโลดแจกฟรีหรือบ่ก็เปิดตำนานฟรีนี่คนสิเข้าหลายแรง มันก็ มันสิ เฮ็ดให้ มัน error แหน่ครับมันต้อง retry ไปเรื่อยครับ ที่แน่ก็มีอิหยังวะ อิซากิอิหยังนี่ล่ะครับ ที่เราได้ฟรีเลย แล้วก็มี พันห้าร้อยทองที่เราต้องไปแลกเอาแต่อันนั้นผมคือสิเบิ่งแล้วคือสิบ่ใช้ทองดอกครับ <laughs> บ่มันมันต้องมีมันมีข้อกำหนดผมเลยบ่อยากใช้ทอง เราต้องใช้การ์ด คือมันแบบมีรูปการ์ตูนน่ะครับมีรูปการ์ตูนคือมันน่ะ ประมาณสามตัวขึ้นไปหรือจั่งสามตัวขึ้นไปเลยสิบูตเต็มที่หรือจั่งใดนี่ครับ ครับ เข้าใจผิดอิหยังก็ขออภัยนำนะครับ <laughs> ก็บ่ได้อันนั้นปานใด เฮ็ดงานมาเลิกงานมาก็ อัดเรียวๆเลยครับ <laughs> โอ้ดีไทย ไอดีแรกก็ไปสี่นาทีละ ว่าสิเปิดเบิ่งจักหาไอดีเนี่ยครับสิได้บ่แต่ว่าบ่ทันเตะเก็บเปิดการ์ดเขียวเด้อครับบ่ทันเตะอยู่ เดี๋ยวถ้าว่างๆแล้วครับอันนี้บ่ผมเพิ่ง อัปเดตโค้ดแอปอิหยังมาครับก็บ่ทันได้ไปเก็บอีเวนต์อิหยังเลยครับ เบ้ย ได้สองโต เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งเลยครับผม ได้เกิดบอลผมก็สีแรกอยู่จักตัวหนึ่งครับ ไอ้นี่ก็ บูโน่ อยากได้บูโน่ครับ ไปเลยครับ แต่ว่านี่มันการันตีเฮาแปดตัวมันได้เบิด ตัวโตแล้วมันสิเป็นให้อาทิตย์ละเทื่อหรือ อาทิตย์ละน่าจะอาทิตย์ละเทื่อหรือสองเทื่อนี่นะครับ แต่น่าจะได้ครบทุกตัวครับ ไอ้สำหรับไอ้แพ็คนี่ครับ เนี่ยผมบาเยิร์นเหรอ พูดได้ปะ ไอ้กะสิอัพไปก่อน <laughs> บ่ได้น่าสิใส่ อันนี้ก็อยากได้ ขอเป้ ไป เป้ ถ้าบ่เป้ก็ขอมีบูสเตอร์ก่อนครับ ขอมีบูสเตอร์จัก จักโตกัน บ่อยากได้แต่มือประตูหั่นล่ะ โอ้บ่แม่นเป้ละแนวนี้บ่แม่นเป้ โอ้ผู้ใดเนาะมีบูสเตอร์โอ้ดีอยู่ โตเขาแจกฟรีมันเก่าเก่าตัวนี้มันสิประมาณเก่าตัวใดวะ ลบไปก่อนครับ แล้วก็มี ได้เกินบอลครับแต่ว่าไว้บ่ทันแลก สามารถมาแลกได้เด้อครับ มีห้าโต ห้าโต ผมแลกไปเลยครับแลกไปเลยห้าดาว โอดิกาดอดูกาดไอ้โอดิกาดพอตัวนี้ผมว่ามันมีอยู่ ก็ แลกไปแล้วครับ สี่ดาวพวกสี่ดาวก็จะมาแลกบ่ทันแลกหรอกครับ <laughs> เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปเรื่องไอดีที่สองเลยครับผม ว่าสิได้ ตัวหยังมาเสริมทัพเนี่ยครับ ก็มา ไอ ดี ที่สองแล้วครับ ไอ ดี โยฮันครับครับ ไอ ดี นี่ผมกับบ่ทันได้เฮ็ดแผนเฮ็ดหยังครับเดี๋ยวเอาไว้ไปคิดก่อน <laughs> วันเฮ็ดครับ มันมีเอออีกอันหนึ่งมันมีเพิ่มตำแหน่งให้นักเตะครับ อันนี้ผมก็บ่ทันเพิ่มครับ แต่เดี๋ยวผมก็ต้องผมจะศึกษาอยู่ว่า มันสามารถเอาไปเพิ่มให้หลังส่งแล้วเรามาไอ้ไม่ยังว่าเคิ้นไว้ว่าเรามาให้อัพเหมือนอัพ skill นะครับมาให้ตัวหลักได้บ่ผมจะเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็อันที่อันนี้ที่สองครับมาเบิ่งไงครับว่าจะได้ตัวหยังมาเพิ่มเนี่ยครับ การแรกกับบูโน่ก่อนก็ได้ครับ ถ้าสามตัวก็แจกสามตัวหนึ่งสองเขาก็เออน่าได้สามแล้ววะอืมผู้ใดแรดฟอร์ดผมอื้อหือแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดพะนะหัวแดงคือกันแท้เนาะ <laughs> มันสิคือการ์ตูนในซุมื้อนี้ <laughs> เป้เอ็มบัปเป้ขอมีบูสเตอร์ก่อนก็ได้บ่พูดได้อีกล่ะโอ้เฮริเคนบ่เก้าหกเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดน่าจะพอเก้ากว่าครับตัวนี้เฮริเคนน่าจะพอเก้าคือบ่มีบูสเตอร์วะบ่มีบูสเตอร์แล้วก็อันนี้ก็แลกครับแลกแลกเป็นดีแค่ไลครับไอ้เบิ่ง ไอ ดี ที่สองเลยเอ้ย ไอ ดี ที่ ไอ ดี ที่สามครับ ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี เพชรได้ตมครับผมอ่ามาเบิ่ง ไอ ดี ที่สามเลยครับ ไอ ดี ที่สามต่อ ไอ ดี เพชรได้ตมครับดีเพชรในตม อันนี้คือสิได้ใส่แล้วครับ เมื่อกี้ได้ ได้ตัวมีค่าพลังสูงอยู่ <laughs> สอง ไอ ดี เดี๋ยวการ์ดเขียวสิเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ เปิดแพ็กการ์ดเขียว เพราะว่าผมบ่ทันเก็บไอ้ไอเวียนอยู่ครับ ได้ผู้ใดเนาะ กานาโชว่ะ ลายไทแมนอยู่ เออ หัวทองเลยว่ะ แพ็คนี้ แพ็คนี้ก็ พอมีตัวท็อปๆแล้วก็บูสเตอร์ก่อนครับ แพ็คม่วง แพ็คม่วง สอง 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 ไอ ดี เมื่อกี้นี่ โอเคครับ ไอ ดี ที่สาม แมนซิตี้ ผู้ใดเนาะ มีบูสเตอร์แท้เลยตัวนี้ โอ้ บ่แม่น คนละตัวแมนซิตี้ เออ ซี บี พะนะ บ่ทันได้ศึกษาอยู่ครับว่ามันมีหยังแหน่ตอนนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ อีก ไอ ดี ครับ ไอ ดี ที่สี่ครับ เอ่อ ไอ ดี ที่สี่นะครับ ดี ที่สี่ ไปเลยครับ เสียเวลา ไอ้ตัวนี้ก็ได้ดอก แต่ว่าถามว่าโอ้กับโอเคอยู่ครับ ได้แต่ตัวท็อปๆอยู่ การ์ดม่วงก็ได้ ตัวโอเคอยู่ครับ แพ็คม่วง แรดฟอร์ดป่ะ ผู้ใดเดี๋ยว โอ้ บูโน่ บูโน่ บูโน่มาแล้ว บูโน่ บูโน่ แล้วก็ แพ็คม่วง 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 เป้ เป้ว่าท่านออกเลยครับ เป้อยู่ แต่เออ เป้ ไอดีนี่มีเป้หรอวะ ว่ามันสิได้เป้บ่ไฟออกแนวนี้ อย่าว่าตัวเองบ่เอาดอกเป้ เอาตัวอื่น โอ้ กล่อง ไอดีนี่บ่ได้ตำนานจักตัวอยู่ ไปเลยล่ะ สิออกก็ออกล่ะ บ่ให้จักตัวเดียวสิได้ไฮไลท์อีหลีบ่ ไฮไลท์ออกเบิดซุตัว <laughs> เหลือแต่ตำนานไว้บ่ ไฮไลท์อีกเบิ่งทรงนี่ เอ้ย กูเบิดคำสิเว้ากับไอดีนี่ ไอดีโยนขับอิหยังไงของไอ้ ไฮไลท์อีก เอ้ย เบิดคำสิเว้า ไปเบิ่งไอดีสุดท้ายครับ ไอดีไอ้ลุงปินิเกะครับผม โอเคผมกับไอดีสุดท้ายนะครับ ไอดีไก่ลุงมินิเกะครับ ไปเลยครับ ผู้ใดจัดแผนจัดหยังแบบ มีแผนเด็ดๆก็บอกแนะนำกันหน่อยได้ครับ <laughs> เพื่อได้มาผมมาจัดนำครับ ได้แผนดีๆหรืออิหยังครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าสิใช้แผนเดียวกันลองจัดจัดเล่นๆไปซื่อครับ เดี๋ยวพันจัดอยู่ บ่ทันได้จัดทุก ไอ ดี ครับเพิ่งจัด ไอ ดี เดียว ไอ ดี แรกครับ ลูกเล่นอิหยังกลับมาหลายครับรอบนี้ ซี เอฟ ถ้าผู้ใดมีแผนหน้าต้นสนรับแน่นๆลุกม่วนๆนี่ก็ลุกไอ้มันๆนี่ก็บอกแนะนำกันหน่อยเด้อครับ เดี๋ยวผมลองจัดตามครับ ก็ ไอ ดี ไก่ลุงมินิเกะก็ ที่มาเปว่าหนอดิ แถวถึงแถวถึงออกสิเบิดแล้ว เหลือลุงปินิเกะ โอ้ยเหลือลุงปินิเกะมาสั่นเพราะว่าที่ประเทศในวันเนี่ยเป้เป้ เอ็มบัปเป้ มาแล้วครับเอ็มบัปเป้ครับ อาจจะมาร้อยหนึ่งครับ กลับมาทุกครบทุกตัวครับตัวตัวท็อปกะ ได้ครบกรอบทุกตัวครับ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับมาอัปเดตว่ามันมีหยังมาแหน่ก็มีโอ้มีหลายอย่างครับมีเพิ่มตำแหน่งตำแหน่งนำ ก็ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอะไรครับผมขอบคุณครับผม คุ้มกะใครแน่ครับคลิปนี้ ก็บ่บ่ถือว่าดวงซวยปานใดครับก็โอเคครับผม